ธง สจ.โต้งปราจีนครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
ก็เดือนกว่าๆ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
เพชรยินดีครับ
มีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมบ้างที่นั่น
ก็มีน่ารักรุ่งกิจครับ
ก็คือ
แล้วก็
เพื่อนๆในค่ายตัวใหญ่เนาะ
ครับผม
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ละ
18ย่าง19
เราสูงเท่าไหร่
185
น้ำหนักปล่อยๆมาประมาณกี่กิโลครับ
ประมาณ62
เรามวยสไตล์อะไรครับ
ก็ฝีมือครับ
แล้ววันนี้เรามาเจอกับซุปเปอร์เล็ก
ครับ
เคยเจอกันมาไฟต์หนึ่ง
ครับผม
ล่าสุดเลยป่ะ
ครับ
วันนั้นต่อยกันที่ราชดำเนินนี่เนาะ
ที่นี่ครับราชดำเนินครับผม
วันนั้นเราชนะเขาลูกอะไร
ก็ มวยฝีมือครับด้วยกันครับก็เขาเดินเรามาก็
อ๋อจังหวะเขาเดินเราดักรอเลยใช่ป่ะ
ครับผม
แล้ววันนั้นต่อยกัน weight เท่าไหร่
123ครับ
123วันนี้มาต่อย125
ครับผม
ใหญ่ขึ้น
ครับ
คือเกิดวันนี้เข้าไปสอบหนักคิดว่ามาเกินหรือมาขาด
มาเกินครับ
มาเกิน
ครับผม
แล้วอย่างวันนี้เรามีลูกอะไรที่แบบเสริมขึ้นมาไหมอาวุธ
ก็มีครับ
มีมาแน่นอน
ครับผม
อาวุธหนักว่างั้นเถอะ
ครับผม
เรียกว่าของเขานี่เป็นมวยอะไรนะ
ก็ฝีมือเหมือนกันครับ
วันนี้ก็คือสนุกแน่นอน
ใช่
อ่ะเราต่อยมวยมารวมๆนี่ทั้งหมดกี่ไฟต์แล้วประมาณ
ประมาณ62 63ครั้งครับ
เราคนจังหวัด
ฉะเชิงเทราครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเรานี้หน่อย
ก็วันนี้ครับยอดธง สจ.โต้งปราจีนครับฝากพี่น้องชาวฉะเชิงเทราครับช่วยเชียร์และเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับวันนี้ทำเต็มที่ครับ
เต็มที่แน่นอนเนาะไฟต์นี้เราคุมมาประมาณกี่กิโล
ครับผม ประมาณ5 โล 6 โล
โอเคขอบใจมากน้องชายไป
ครับผม ครับ